สวัสดีครับผม มาคุยกันครับ ทักทายกันตอนเที่ยงลองไลฟ์สดดูนะครับผม
สวัสดีครับผม
ว่าเป็นยังไง
มาคุยกันครับ ทักทายกันตอนเที่ยงลองไลฟ์สดดูนะครับผม
มาคุยข่าวน้องชมพู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ว่าเป็นยังไง
อยากรู้ มีใครทราบข่าวลุงพลได้ประกันตัวไหม
ชมพู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตกลงลุงพลได้ประกันตัวหรือเปล่า
มีใครทราบข่าวลุงพลได้ประกันตัวไหมชมพู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ตกลงลุงพลได้ประกันตัวหรือเปล่า
นะครับ พอดีทำงาน ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าว ไม่รู้ว่าลุงพลยังได้ประกันตัวอยู่ไหมไม่ได้ยินข่าวเลยจริงๆ
พอดีทำงาน ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าว ไม่รู้ว่าลุงพลยังได้ประกันตัวอยู่ไหมไม่ได้ยินข่าวเลยจริงๆ
ใครทราบแจ้งทีครับ
ก็เลยไม่ได้ติดตาม ไม่รู้ว่าลุงพลยังได้ประกันตัวอยู่ไหม
ใครทราบแจ้งทีครับ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผมเลยอยากลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพื่อนๆที่กดติดตามทักทายกันได้นะครับผม
เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผมเลยอยากลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพื่อนๆที่กดติดตามทักทายกันได้นะครับผม
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่
เพื่อนๆที่กด
บริษัทนะครับ
ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทนะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผมกับการไลฟ์สดนะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผมกับการไลฟ์สด ก็ถือว่าใช้ได้
คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม
คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม
โอเคครับ เข้าใจว่ามันใช้ได้นะครับกับการไลฟ์สดนะครับ ครั้งนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็เดี๋ยว
เข้าใจว่า
ยังไงเมื่อเรารู้ว่ามันใช้ได้แล้วเดี๋ยวยังไง
มันใช้ได้นะครับกับการไลฟ์สดนะครับครั้งนี้
ค่อยคุยกันต่ออีกทีนึงนะครับผมขอจบไลฟ์สดแค่นี้นะครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยว
สวัสดี
แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันต่ออีกทีนึงนะครับผมขอจบไลฟ์สดแค่นี้นะครับ